หากคุณมีปัญหาเรื่องรถติดหล่มเวลาไปเที่ยว เราขอเสนอรอกโยก Mini ของโตโย หากคุณมีปัญหาเรื่องรถติดหล่มเวลาไปเที่ยวที่ตามภูเขาทำยังไง เราขอเสนอรอกโยก Mini มาพร้อมกับ สาม ขนาดมี สองร้อยห้าสิบ กิโล ห้าร้อย กิโล และ เจ็ดร้อยห้าสิบ กิโล สามารถเลือกตามวัตถุประสงค์การใช้งานได้ รุ่นรอกโยก Mini เหมาะกับใช้ในการลากรถติดไว้ที่หลายท้ายรถลากรถเวลาติดหล่ม เพราะฉะนั้นเป็นสิ่งที่สำคัญมาก หากคุณมีรถ โฟร์ wheel ควรจะต้องมีติดรถไว้สักหนึ่งอัน จุดเด่นของรอกโซ่ Mini ตัวนี้ก็คือตัว body เขาจะแข็งแรงเป็นพิเศษ และเขามาพร้อมกับโซ่ยาว สาม เมตร ซึ่งเพียงพอสำหรับการใช้งานเวลาหากรถของท่านติดหล่ม หรือหากท่านไม่ได้ใช้ในการติดเอาไว้ท้ายรถ สามารถที่จะใช้ในบ้านก็ได้ เพื่อที่จะยกสินค้าได้ง่ายดายผ่อนแรงเบาแรง รอกโยกรุ่นนี้มาพร้อมกับกระเป๋าผ้า เพื่อที่จะใส่รอกโยก Mini สะดวกสบายในการเก็บทิ้งไว้ท้ายรถได้ รอกโยก Mini สามารถใช้คู่กับสายพานยกของ ซึ่งเพิ่มความยาวของสายพานยกของได้ และคุณสามารถที่จะดูรีวิวสายพานยกของได้จากลิงก์ที่อยู่ตรงนี้ หากท่านใดสนใจสินค้ารอกโยก Mini นี้ สามารถติดต่อได้ที่ ตามที่อยู่นี้เลยครับ ขอบคุณครับ